ไม่เคยเลยค่ะ ไม่เคยเลยที่ IG จะเด้งแจ้งเตือนว่าลูกสาวมาอัพ IG นะคะทั้งๆที่ก็กดแจ้งเตือนไว้ทุกอย่างแล้วนะทำให้แอดมินหวีดตามหลังเพื่อนๆตลอด แต่ใดๆค่ะ เห็นว่าน้อง break a record ด้วยนะคะ รอบนี้ทำลายสถิติไม่ได้อัพ IG นานที่สุดด้วยใช่ปะถ้าไม่ผิดคือ 19 วันถูกต้องไหมซึ่งเมื่อวานนะคะน้องมาดึกๆค่ะกับภาพแม็กคู่กับแชมเปญขนาดยักษ์ที่ทำเอาเหล่าแฟนๆเริ่มเปลี่ยนบทบาทเป็นสายคุณแม่ขี้เมาแทนลูกสาวกันแล้วนะคะเพราะว่าแม็กขยันส่งแชมเปญมาให้ลูกสาวเราเหลือเกิน เขาบอกว่าความลับของแชมเปญเอาไว้มอมเด็กสาวก็ท่าจะจริงนะคะ เพราะว่าอย่างตอนวันเกิดอะถ้าจำไม่ผิดแม็กเขาก็มีส่งไปให้น้องก่อนหน้านั้นด้วยนะ ซึ่งพอน้องมานั่งถือแบบนี้แล้วเนี่ยก็เลยดูขวดแชมเปญมันใหญ่มากแอดเลยเข้าไปหาข้อมูลมานะคะ แล้วก็ถ้าหามาไม่ผิดเนี่ย ขวดที่น้องอุ้มอยู่ก็น่าจะเป็นรุ่นนี้นะคะ Moet and Chandon Bright Night Jeroboam 3 Liter นะคะ ถ้าอ่านผิดพลาดไปยังไงต้องขออภัยด้วย ตัวนี้เป็นแชมเปญหรูสัญชาติฝรั่งเศสค่ะ พร้อมแสงส่องสว่างในตัวเป็นแชมเปญรุ่นพิเศษรุ่นใหม่ ที่โด่งดังที่สุดในโลกที่จะช่วยเติมสีสันให้ค่ำคืนพิเศษ เรียกได้ว่านางเป็นนางเอกของงานปาร์ตี้เลยทีเดียว Moet and Chandon Brut Imperial ค่ะ เป็นแชมเปญของกลุ่ม LVMH เป็นแบรนด์แชมเปญที่มีการบริโภคมากที่สุดในฝรั่งเศส และในระดับโลกแพรวๆเหนือคู่แข่ง ถ้าขวดนี้ขนาด 3 ลิตรจริงจะตกที่ราคาประมาณ 16,000 บาทไทยค่ะ อ่ะ แม่ๆคนไหนกำลังจะจัดงานปาร์ตี้ อย่าลืมสอยน้องคนนี้ไปเป็นนางเอกของงานด้วยนะคะ แต่ที่ได้ค่ะ บุคคลในภาพถ่ายแชมเปญออกมาได้ดูสวยขนาดนี้ อันนี้ลูกสาวของเราจะมีลุ้นพรีเซนเตอร์ตัวใหม่เป็นลายเครื่องดื่มผสมแอลกอฮอล์บ้างไหมเอ่ย อ่ะอันนี้แอบลุ้นนะคะ แอบลุ้นอยากหางานให้ลูกสาวนะคะ ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ ว่าแต่ขวดใหญ่ขนาดนี้เนี่ย อันนี้น้องลิสจะเอาไปกงกับใครดีคะ จะเป็นเพื่อนสาวผมบลอนด์คนนั้นหรือเปล่าที่ชื่อพักลำยอง เอ้ยพักแชยองอะค่ะ เพราะว่ารู้สึกเพื่อนสาวคนนั้นเขาก็ชอบกินเบียร์กับกิมจิด้วยนะ เรียกได้ว่ากินได้เรื่อยๆ กินทั้งวันเลยทีเดียวเชียว ก็เลยคิดว่าคอน่าจะแข็งพอสมควรนะคะ แต่จริงๆแอดว่าขวดใหญ่ขนาดนี้น้องลิสกับน้องแชงสองคนก็คงไม่ไหวละค่ะ เมาตายเลย คงต้องไปเรียกน้องเจนกับพี่ซูมาด้วยนะ ยังไงสำหรับคลิปนี้แอดขอเอามาบอกเล่าไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ